สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่อง มิสเตอร์ RapBiT นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราก็มาเริ่มคลิปกันเลยนะครับ
ตอนที่ สามร้อยสิบเอ็ด สืบทอด Ability จักรพรรดิสัตว์ร้าย ทั้งหมดต่างรีบปรี่ขึ้นไปยังยอดเขา แต่ก็สายเกินไป ชินเฟิงได้รับแก่น Ability เป็นที่เรียบร้อยแล้ว กริก ชินเฟิงระเบิดหมัดทำลายแก่น Ability โดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย พลังงานอันรุนแรงและมหาศาลพุ่งออกมาจากข้างใน กระทั่งบริเวณใกล้เคียงก็พลอยถูกไฟเผาไหม้ เปรี้ยง คลื่นพลังงานและแรงกดดันอันน่ากลัวที่เกือบจะเท่าจักรพรรดินกยูงเพลิงฟ้าถูกปลดปล่อยออกมา นอกจากนี้ยังมีดวงอาทิตย์สีครามขนาดเล็กร่วงตกลงมาจากภายในแก่น Ability นั่นมันเมล็ดพันธุ์จักรพรรดิสัตว์ร้าย ดวงตาของเล่ยเฉินกลายเป็นร้อนเผาแทบอดใจรอไม่ไหวที่จะพุ่งไปคว้ามัน อย่างไรก็ตามยังไม่ทันจะทำอะไร อำนาจอันรุนแรงกดทับจนแทบหมอบลงกับพื้นเสียก่อน เป็นไปไม่ได้เลยที่จะยกร่างขึ้นและก้าวต่อไปข้างหน้า สถานการณ์ในตอนนี้ไม่ใช่แค่ฝั่งมนุษย์ที่ปรารถนาจะกระโจนเข้าสู่ยอดเขา ราชันสัตว์ร้ายเองก็เช่นกัน ราชันเสือคำรามเกรี้ยวกราดเรียกพายุหิมะโถมลงอย่างกระทันหัน ราชันกอริลลาร้องคำรามสะบัดสองแขนเหวี่ยง คู่เถาวัลย์ฟาดออกไปหมายจะจับชินเฟิง หากจังหวะเป็นใจ ก็หวังว่าเถาวัลย์จะแทงจะแทงทะลุหัวใจของชินเฟิงไป ภายนอกของชินเฟิงยังมีปราณกำลังภายในปกคลุมอยู่ก็จริง แต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะสามารถต้านทานการโจมตีของราชันทั้งสองได้หรือไม่ ในตอนนั้นเอง หญิงสาวในชุดขาวพลันปรากฏกายขึ้นเบื้องหน้าชินเฟิง นั่นคือไปหลี เธอปลดปล่อยรูนออกมา ก่อร่างเป็นกำแพงแสง ทั้งยังเป็นกำแพงสี สีขาวเงินที่ดูแปลกตา พายุหิมะปะทะกับมันก่อนเป็นท่าแรก เนื่องจาก ability น้ำแข็งกินอาณาเขตกว้างขวาง มันเลยปกคลุมไปทั้งบริเวณ ส่งผลให้ฝูงชนเบื้องล่างไม่สามารถมองเห็นสถานการณ์บนยอดเขาได้ อีกทั้งคู่เถาวัลย์หนึ่งแหวกว่ายไปในอากาศราวกับมันมีชีวิต แต่ไร้ซึ่งสรรพสิ่งใดๆ พุ่งเข้าปะทะกับกำแพงสีเงินโดยตรง กำแพงนี้ถูกสร้างขึ้นจาก ability มิติ ดังนั้นการโจมตีใดๆกระทบมันล้วนถูกส่งไปยังมิติอื่น ชินเฟิงอยู่ภายใต้การคุ้มครองดังกล่าว ยังคงดื้อดึงสูบกลืนมันต่อไป เร็วเข้า จงเร่งกระบวนการให้เร็วกว่านี้ พลังพิเศษดูดกลืน ชินเฟิงเชิดศีรษะขึ้น บนหน้าผากของเขาก่อตัวเป็นกระแสวังวน กระแสพลังงานจากแก่น ability ไหลบ่าเข้าไป มันถูกดูดซับอย่างบ้าคลั่ง เม็ดพันธุ์จักรพรรดิสัตว์ร้ายเข้าสู่พื้นที่จิตสำนึกของชินเฟิงในทันที วุบ บอลแสงเล็กๆตกลงในพื้นที่จิตสำนึก มันราวกับดาวตกสุดสกาว ทิ้งแสงไว้ภายใต้เป็นทางยาวเป็นหางดาวตก ข้ามผ่านผืนฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวจิตสำนึก จากนั้นก็ชนเข้ากับดาวเคราะห์เพชรของชินเฟิง ตุ้ม ราวกับโลกหล้าเกิดการสั่นสะเทือน ดาวหางพุ่งชนดาวเคราะห์เพชร ลองมองสังเกตดูอีกที ในจุดที่ดาวหางร่วงตกลงไป ปรากฏลวดลายนกยูงขนาดใหญ่ทิ้งไว้เบื้องหลัง นี่คือมรดกของจักรพรรดิสัตว์ร้าย ชินเฟิงได้รับความสามารถอันทรงพลังของจักรพรรดินกยูงเพลิงฟ้ามาในครอบครอง หนึ่งใน ability เปลวไฟกลายพันธุ์ เปลวไฟเพลิงสีฟ้า หากเพลิงโลกันคือ ability ไฟที่เกิดจากการติดเชื้อ โดยฉินเฟิงแล้วแล้วก็ ability เพลิงฟ้าจะกลายเป็นอีกหนึ่งใน ability ของฉินเฟิง เขาได้กลายเป็นผู้ใช้ ability สองประสานอย่างแท้จริง ยังไม่หมดเท่านี้ เนื่องจากดูดซับพลังสมาธิอันแข็งแกร่งเข้ามา พลังสมาธิของฉินเฟิงยกระดับไปอีกขั้น เขารู้สึกได้ว่าศักยภาพอันเข้มข้นของพลังสมาธิตน ขยับสูงขึ้นไปอีกเล็กน้อย ศักยภาพปัจจุบันเหนือกว่าระดับ เอส เอส แต่ยังไปไม่ถึงระดับ เอส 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 นี่เองคือความร้ายกาจของแก่น Ability ระดับจักรพรรดิ แก่น Ability ระดับจักรพรรดิมีส่วนช่วยในการส่งเสริมพรสวรรค์ของผู้ใช้ Ability ผลักดันคนจากคนธรรมดากลายเป็นคนอัจฉริยะเต็มเปี่ยมพรสวรรค์ ขณะที่แก่นพลังงานระดับจักรพรรดิจะช่วยเสริมทางด้านความแข็งแกร่งทางกายภาพ จักรพรรดินกยูงเพลิงฟ้าครอบครองแก่น Ability ซึ่งเหมาะกับชินเฟิง พลังพิเศษดูดกลืนของชินเฟิงนั้นระเบิดออก ในพริบตาพลังงานจากดวงอาทิตย์สีฟ้าขนาดเล็กก็ถูกชินเฟิงดูดซับจนหมดสิ้น พลังสมาธิเกิดการวิวัฒนาการอย่างรวดเร็ว เดิมฉินเฟิงมีศักยภาพที่ดีอยู่แล้ว ภายใต้การฝึกฝนอย่างต่อเนื่องโดยเทคนิคหนทางสู่เจตจำนงศักดิ์สิทธิ์ พลังปัจจุบันของเขาจึงมาถึงระดับราชันแล้ว หลังจากที่กลืนกินแก่น ability ของจักรพรรดิสัตว์ร้ายเข้าไป พลังสมาธิเลยยังสามารถตัดผ่านไปอีกขั้นสู่จักรพรรดิเลเวล D ได้ในที่สุด แรงกดดันอันน่าหวาดกลัวพุ่งพล่านออกมา เรียบร้อยไปหลี ศีรษะที่เชิดขึ้นของฉินเฟิงกลับมาเป็นปกติ มองไปหลีที่กำลังต้านทานการโจมตีจากสองทิศทาง สภาพแวดล้อมได้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นภูเขาหิมะ ทั้งที่มีเถาวัลย์นับไม่ถ้วนพุ่งออกมา เป็นหนามแหลมคมพยายามที่จะทิ่มแทง ที่รักเหมือนคุณจะร้ายกาจกว่าเดิมอีกแล้ว ไปหลีกล่าวด้วยรอยยิ้ม ของตายอยู่แล้ว มาเถอะ หน้าที่ปกป้องแฟนสาว ขอให้ฉันเป็นคนทำมันเอง ระหว่างกล่าวฉินเฟิงก็เดินไปโอบเอวไปหลี พลังสมาธิถูกกระตุ้น เปลวเพลิงสีฟ้าลุกโชนขึ้นรอบตัว เปลวเพลิงนี้ไม่ต่างจากเปลวเพลิงของจักรพรรดินกยูงเลย ไปหลีต้องรับมือจากการโจมตีสองราชัน หากไม่ใช่เพราะเธอ ที่เป็นสัตว์ร้ายครอบครองพลังมิติแล้ว ไปหลีคงไม่อาจจะยื้อไว้ได้ ปัจจุบันใบหน้าของเธอซีดขาวยิ่งกว่าปกติ ทั้งยังมีเม็ดเหงื่อเล็กๆผุดขึ้นมาตามหน้าผาก เพียงมองก็สามารถจินตนาการได้ว่า เธอสูญเสียพลังงานไปมากเท่าไหร่ ขณะนี้ฉินเฟิงดูดซับแก่น ability เสร็จแล้ว ไปหลีจึงปลดกำแพงแสงของเธอ แทบจะในทันทีเถาวัลย์ขยายตัวเข้ามาอย่างรวดเร็ว เลื้อยเจาะกระแทกลงมาที่พื้นดินรอบๆฉินเฟิง หนามผุดงอกขึ้นมาจากเถาวัลย์ราวกับดาบอันแหลมคม ตู้ม เปลวเพลิงสีฟ้าพลันปะทุออกมาจาก ร่างกายของฉินเฟิง แยกตัวออกเป็นซ้ายขวา แผดเผาเถาวัลย์ละลายน้ำแข็งที่อยู่โดยรอบในทันที เพลิงปีกนกยูง วินาทีต่อมา สองปีกสีฟ้าสยายออกจากด้านหลังของฉินเฟิง และมันสามารถใช้บินได้เช่นกัน ปีกของฉินเฟิงถูกใช้แทนเครื่องร่อน มันปลดปล่อยคลื่นความร้อนออกมา ทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้า เบื้องล่างยอดเขาสูงของเทือกเขาทางซาน สิบเอ็ด ตัวตนทรงพลังเลเวลดีต่างหยุดนิ่งคอยเฝ้ามอง บนยอดเขาถูกแช่แข็งโดยพายุหิมะ ทั้งยังถูกปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์ ราวกับไม่มีร่องรอยของกลิ่นอายมนุษย์หลงเหลืออยู่ หรือว่าพวกเขาจะตายแล้ว โวหยางเฉิงเอ่ย <laughs> น่าเสียดาย สาวน้อยคนนั้นออกจะน่ารักแท้ๆ ซ่งอยู่หมังยิ้มอย่างหยาบโลน พวกเขาหยุดมือไม่คิดต่อสู้ เฝ้ารอให้ฉินเฟิงกับไปหลีตายลงเสียก่อน ถึงเวลานั้นค่อยเริ่มลงมือแย่งชิงสมบัติอีกครั้ง ในตอนนั้นเองท่ามกลางภูเขาหิมะ พลันปรากฏรอยแยกขึ้นอย่างกระทันหัน แสงสีฟ้าสาดออกมา เปลี่ยนทัศนียภาพยามค่ำคืนอีกครั้ง ออกมาแล้ว แก่น ability จักรพรรดิอยู่ที่ไหน สงครามแย่งชิงกำลังจะเริ่มต้น ใครก็ตามที่ขวางทาง ฉันจะฆ่ามันให้หมด ทุกคนเริ่มตื่นตัวหวาดระแวงกันและกัน แต่ในตอนนั้นเอง สิ่งทุกสิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดดันปรากฏขึ้นอีกครั้ง ต้นกำเนิดของแสงสีฟ้าไม่ใช่แก่น ability จักรพรรดิสัตว์ร้าย แต่มันคือคน เป็นฉินเฟิงนั่นเอง ฉินเฟิงออกจากภูเขาหิมะเปลวไฟสีฟ้าปะทุขึ้น ครอบคลุมระยะทางกว่าหลายร้อยเมตร ภูเขาหิมะละลายลงอย่างรวดเร็ว กลายเป็นน้ำไหลลงสู่เบื้องล่างขุนเขาในทันที ฮือ เสือขาวที่ตาบอดไปข้างหนึ่งส่งเสียงครางต่ำออกมา ครางด้วยความหวาดกลัว เหมือนว่ามันจะรู้สึกได้ถึงแรงกดดันเฉพาะตัวของนกยูงเพลิงฟ้า กลิ่นอายระดับจักรพรรดิ ฉินเฟิงวางไปหลีลง ปีกนกยูงไฟพัดกระพือ ทะยานขึ้นไปในอากาศ พริบตาเดียวฉินเฟิงก็มาหยุดอยู่ด้านข้างของพยัคฆ์เนตรเยือกแข็ง ตายซะ มีดกษัตริย์ครามปรากฏขึ้นมาในมืออีกครั้ง แต่ว่าคราวนี้เปลวไฟบนมีดกลับเป็นสีฟ้า มีดเปลวเพลิง ประกายแสงกระพริบไหวว่องไวชนิดที่ทั้งราชันเสือไม่ทันได้ตอบสนอง รู้สึกตัวอีกทีร่างของมันก็ถูกตัดเป็นสองท่อน เลือดสาดกระจาย ถูกแบ่งออกเป็นสองซีก ชินเฟิงวาดมือสบายๆเก็บลงในอุปกรณ์รูนมิติในทันที ชินเฟิงหันไปอีกทางหนึ่งในอากาศ โฉบบินเข้าหากอริลลามงกุฎสีชาด อันที่จริงกอริลลานี้หนีไปตั้งนานแล้ว มันสับฝีเท้าหลบไป หนีข้ามผืนป่า ชนกระแทกต้นไม้ตามรายทางจนหักโค่นเป็นทางยาว เพียงไม่กี่วินาทีก็เกือบจะข้ามแนวสันเขาไปได้แล้ว เปล่าประโยชน์ ตายซะดีๆ จะได้ไม่ทรมาน ชินเฟิงทิ้งตัวลงบนพื้น พุ่งเป็นสีดาวตกสีฟ้า ร่วงไปยังตำแหน่งเดียวกันกับราชันตนสุดท้าย ตอนที่ สามร้อยสิบสอง ใครๆก็อยากกินเนื้อ ตามร่างของร่างร่างกายของราชันกอริลลาเต็มไปด้วยบาดแผลและรอยฟกช้ำ ชินเฟิงระดมพลังสมาธิ เปลวไฟสีฟ้าลุกท่วม ทิ้งดิ่งลงจากฟากฟ้า ในความว่างเปล่า แสงสีฟ้าผุดขึ้นจากอากาศที่บางเบา ปีกนกยูงสยายออก เพลิงนกยูงสีฟ้า เพลิงฟ้าก่อร่างเป็นนกยูง โฉบเข้าใส่ราชันกอริลลา พริบตาเดียวก็ไล่ตามมันทัน ตุ้ม เปลวเพลิงสีฟ้าแปรเปลี่ยนเป็นพลังงาน ทิ่มแทงเข้าใส่ร่างของกอริลลามงกุฎสีชาด เกิดแรงระเบิดใหญ่ ราชันกอริลลาถูกแรงปะทะหน้าคว่ำ ร่างม้วนกลิ้งตกลงจากเนินเขา หินน้อยใหญ่ถล่มตามลงมา แม้จะว่องไวเพียงใด แต่อย่างไรเสียมันก็มีขนาดที่ใหญ่เกินไป ง่ายต่อการถูกโจมตี ชินเฟิงไม่มัวเสียเวลาย่ามใจ เขาระดมพลังสมาธิอีกครั้ง เทคนิคแมกมา บนพื้นดินสันเขา ถูกปกคลุมไปด้วยลาวาเหนียวหนืด ร่างของราชันกอริลลาร่วงตกลงในแอ่งลาวา อู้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  มันร้องโหยหวนไม่เป็นภาษา ปัจจุบันตลอดแนวเขา ที่ลาดเอียงกลายเป็นแอ่งลาวาเดือดยาวไกลออกไป ทุกท่านสามารถจินตนาการได้เลยว่า ตอนนี้พลังสมาธิของชินเฟิงนั้นทรงพลังเพียงใด ราชันกอริลลาไม่อาจปีนป่ายขึ้นมาได้ ยิ่งนานยิ่งจมลึกลงไปในพื้นลาวา สุดท้ายร่างของมันเองก็แข็งทื่อไป เหลือเพียงส่วนหัวที่โผล่ออกมา จงกลับคืน ชินเฟิงเรียกรูนไฟกลับคืน เทคนิคแมกมาหยุดทำงาน เหลือทิ้งไว้เพียงพื้นสีดำ และร่างของราชันกอริลลามงกุฎสีชาด ที่ตั้งท่าดิ้นรนก็ค้างอยู่อย่างนั้น มันได้ตายไปแล้ว ชินเฟิงก้าวไปข้างหน้า กุมมีดกษัตริย์ครามในมือ ใช้มืออีกข้างหนึ่งยกหัวของราชันกอริลลาขึ้น ภายใต้ขนแดงเหนือหัวของกอริลลามงกุฎสีชาด จริงๆแล้วส่วนเนื้อนี้เป็นค่อนเป็นสิ่งที่ค่อนข้างพิเศษ ถือเป็นสมบัติล้ำค่า มันคือส่วนของแก่น ability และภายในกะโหลกศีรษะขนาดใหญ่ยังมีแก่นยังมีแก่น ability ขนาดเดียวกันเท่ากับขนาดลูกบาสเกตบอล ส่วนร่างกายของราชันกอริลลามงกุฎสีชาดไม่มีค่าใดๆ เนื่องจากมันไร้ค่า ชินเฟิงเลยทำลายในการต่อสู้ แตกต่างจากราชันพยัคฆ์เนตรเยือกแข็งที่ตลอดทั้งตัวมันคือสมบัติ เป็นธรรมดาที่ไม่อาจถูกทำลายให้สูญเปล่าได้ ชินเฟิงตัดหัวของมันด้วยมีดกษัตริย์คราม ปัจจุบันสามราชันสัตว์ร้ายและจักรพรรดิสัตว์ร้ายชราภาพล้วนตกตาย และเป็นฉินเฟิงที่ได้รับประโยชน์เต็มๆ ฟึบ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  รายร่างปรากฏขึ้นไม่ใกล้ไม่ไกลฉินเฟิง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหนึ่งในนั้นย่อมเป็นผู้ใช้ ability ไม้ที่มารับภารกิจในครั้งนี้ ฉินเฟิงไม่ยอมอ่อนข้อ เมื่อถูกมองก็จ้องคนเหล่านั้นกลับ ทุกท่านมีอะไรจะแนะนำงั้นหรือ อย่าบอกนะว่าคิดจะมาปล้น ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องหรอก ผมจะแบ่งให้เอง เอาเป็นขนลิงคนละเส้นเป็นยังไง ศพราชันกอริลลาอยู่ในสภาพกะโหลกแหวก ถูกออกถูกแบะออกเหลือเพียงครึ่งหัว และยังมีขนอีกหลายเส้นที่ยังไม่ไหม้อยู่ติดบนหน้า เล่ยเฉินและคนอื่นที่เคยถูกฉินเฟิงบังคับแบ่งผลประโยชน์มาแล้ว สีหน้ากลายเป็นเขียวคล้ำ คล้ายกับจู่ๆรู้สึกเจ็บจี๊ดข้างใน ชวนให้หายใจติดขัด แต่สำหรับคนอื่นๆที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในตอนแรก สีหน้าของเขากลายเป็นหนักอึ้ง จ้องมองฉินเฟิงด้วยความไม่พอใจ คุณคือผู้ว่าการสถานชุมชนเฟิงหลี ฉินเฟิงใช่ไหม ไปเทียนหยางเป็นคนแรกที่เอ่ยปากถาม แม้ไปเทียนหยางคือเทศมนตรีของเมืองเฉินหยาง แต่ปกติเขามักจะวุ่นวายกับการต่อสู้ ไอ้ตำแหน่งเทศมนตรีเมือง เป็นแค่ธุรกิจอย่างเป็นทางการเท่านั้น จริงๆแล้วเวลาทั้งหมดของเขาทุ่มไปกับการต่อสู้และฝึกฝน เพราะมีแค่วิธีนี้เท่านั้นถึงสามารถปกป้องความปลอดภัยของเมืองได้ อีกทั้งนี่ยังเป็นการพบปะกันครั้งแรกระหว่างฉินเฟิงกับไปเทียนหยาง เดิมทีไปเทียนหยางไม่รู้จักฉินเฟิง แต่หลังจากที่ฉินเฟิงกวาดล้างหนึ่งในสี่ตระกูลใหญ่ของเมืองเฉินหยางอย่างตระกูลซินลง เขาก็เริ่มให้ความสนใจกับฉินเฟิง สวัสดีครับ เทศมนตรีไป ฉินเฟิงพยักหน้าให้ไปเทียนหยาง แม้ปัจจุบันฉินเฟิงจะยังคงอยู่ในสังกัดเมืองเฉินหยาง แต่ตอนนี้เขามาถึงเลเวลดีแล้ว ฉะนั้นทุกอย่างย่อมแตกต่างไปจากฐานะเดิม ฐานะของพวกเขาในตอนนี้ถือว่าเท่าเทียมกัน นี่ทำให้ฉันประหลาดใจจริง ความก้าวหน้าของคุณมันรวดเร็วมาก ในหัวใจของไปเทียนหยางเต้นครึกโครม นั่นเพราะหากเทียบกับคนอื่นๆในที่นี้แล้ว เขารู้จักฉินเฟิงดีที่สุด เมื่อหนึ่งปีก่อนมีวัยรุ่นคนหนึ่งสามารถกลายเป็นเจ้าของสถานชุมชนเฟิงหลีได้ ทั้งๆที่เพิ่งปลุกทั้งๆที่เพิ่งปลุกพลังได้แค่หนึ่งเดือน เดิมไปเทียนหยางคิดว่าอีกฝ่ายเป็นเด็กที่โชคดีเท่านั้น แต่ตอนนี้ดูเหมือนจะไม่แค่โชคดี เขายังแข็งแกร่งและมีพรสวรรค์อีกด้วย เด็กคนนี้ไม่อาจจะเชื่อเลยว่าสามารถก้าวขึ้นสู่เลเวลดีได้ในระยะเวลาอันสั้น ความว่องไวในการยกระดับนี้มันน่าตื่นตะลึงเกินไปแล้ว และทางผมต้องขอขอบคุณเทศมนตรีไปจริงๆสำหรับความช่วยเหลือในการฝึกฝน นี่คือประโยคทิ้งท้ายพูดเพื่อให้ดูสุภาพ เพราะทั้งคู่ต่างรู้ดีว่าพวกเขาไม่มีอะไรข้องเกี่ยวกัน ในเวลานั้นเองอาวุโสสีของตระกูลซ่งที่ไม่คิดยื่นไมตรี ทั้งยังเผยถึงเจตนาฆ่าและความละโมบในแววตา กล่าวด้วยเสียงทุ้มว่า พวกเราทุกคนเฝ้ารอมาหลายวัน แต่เจ้ามาที่นี่แค่วันเดียว ทำเอาวุ่นวายกันยกใหญ่ แล้วยังคิดจะฮุบผลประโยชน์ทั้งหมดไปอีกหรือ จงเอาสมบัติมาแบ่งให้ข้าเสีย มิฉะนั้นวันนี้อย่าหวังว่าจะได้จากไป สายตาฉินเฟิงกลายเป็นเย็นชา หันไปมองซ่งอยู่หมัง ปากหัวเราะหยัน จากกลิ่นอายนี้ ผมคิดว่าคุณคงเป็นอาวุโสของตระกูลซ่ง ไม่ทราบว่าชื่ออะไร เป็นเรื่องง่ายดายมากที่จะแยกแยะคนของตระกูลซ่ง เพราะกลิ่นอายเลือดบนตัวเขาไม่สามารถกลบซ่อนได้ แต่ในความเป็นจริงพวกเขา ไม่ต้องการที่จะปกปิดเรื่องนี้อยู่แล้ว ไม่ได้ยินคำของชินเฟิง ซ่งอยู่มังก็คิดว่าอีกฝ่ายน่าจะหวาดกลัวชื่อเสียงตระกูลซ่ง เร่งกล่าวแนะนำตัวไป ข้าคืออาวุโสสี่ตระกูลซ่ง ชื่อว่าซ่งอยู่มัง ชินเฟิงพยักหน้าและกล่าว อาวุโสสี่อยู่ในทุ่งล่ามาหลายวัน เกรงว่าจะยังไม่ทราบข่าวว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เอาละผมจะบอกให้ฟัง ตอนนี้อาวุโสสามห้าหกเจ็ดของตระกูลซ่งตายกันหมดแล้ว คุณคิดว่า คุณเป็นอาวุโสคนท้ายๆที่ยังเหลืออยู่นะ ดังนั้นแน่ใจนะว่าต้องการจะสู้กับผม สีหน้าของซ่งอยู่หมังแปรเปลี่ยนไป เรื่องของตระกูลซ่งใครบ้างจะไม่รู้ ซ่งอยู่หมังจ้องมองฉินเฟิงอย่างเดือดดาล ราวกับงูพิษ ในที่สุดซ่งอยู่หมังก็ทราบว่าฉินเฟิงรู้จักตระกูลซ่ง แต่มันไม่เกรงกลัวอิทธิพลของตระกูลซ่งเลย ทั้งหมดนี้เป็นเพราะเจ้าบลัดฮันเตอร์นั้นแน่ๆ ศักดิ์ศรีตระกูลซ่งเลยถูกบดขยี้ กลายเป็นตัวตนที่ทุกคนคอยเหยียบย่ำและหัวเราะเยาะ พูดแบบนี้หมายความว่าอย่างไร เจ้ากล้าสังหารข้างั้นหรือ ซ่งอยู่มังกล่าวด้วยเสียงต่ำ สีหน้าฉินเฟิงที่เย็นชาอยู่แล้วก็เย็นชายิ่งกว่าเดิม อาวุโสสี่ตระกูลซ่ง คุณและผมไม่ใช่ฝ่ายเดียวกัน หนึ่งธรรมะหนึ่งอธรรม แล้วทำไมผมถึงฆ่าคุณไม่ได้ ไม่ต้องพูดถึงเรื่อง คุณเป็นคนเริ่มหาเรื่องก่อน ไอ้หนู อย่าลามปามให้มาก ต่อให้ตระกูลซ่งของพวกเราสูญเสียอาวุโสไปถึงสี่ แต่พวกเราก็ยังมีเลเวล C อยู่ ฝูงชนรอบข้างกำลังยินดีในความทุกข์ของผู้อื่น คล้ายกับถูกน้ำเย็นสาดใส่ นั่นสินะ ต่อให้ตระกูลซ่งอ่อนแอ แต่พวกเขาก็ยังมีตัวตนที่ทรงพลังเลเวล C อยู่ อำนาจในการหาเงินของเลเวล C แข็งแกร่งมาก ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาสามารถจินตนาการได้ หากเลเวล C ตระกูลซ่งงัดขุมสมบัติตระกูลขึ้นมา ย่อมสามารถฟื้นฟูตระกูลซ่งได้อย่างแน่นอน ซ่งอยู่มังเตือนสติคนอื่นๆว่าเสาหลักตระกูลซ่งของพวกเขายังไม่พังทลาย เอาล่ะ ทุกคนใจเย็นๆลงก่อน ไปเทียนหยางรีบเข้ามาแทรกกลาง ช่วยให้บรรยากาศมันดีขึ้น เลเวล D ถือเป็นจุดสูงสุดของสามเฉิงและสี่เมืองทะเลเหนือ และทุกคนในสถานที่นี้ต่างก็เป็นยักษ์ใหญ่ทรงอิทธิพลในเขตของตน นั่นหมายความว่าการแข่งขันแย่งชิงผลประโยชน์ระดับยักษ์ใหญ่ มันไม่ง่ายเหมือนพวกระดับล่างอีกต่อไป หากมีปัญหากันผลพวงที่ตามมาคงมหาศาลเกินกว่าจะรับไหว ดังนั้นพวกเขาจึงแก้ปัญหาความขัดแย้งโดยการพูดคุยกันเกือบทุกครั้ง อย่างไรก็ตามซ่งอยู่มังไร้เดียงสาเกินไป เขาคิดจริงๆนะหรือว่าจะใช้ปากกัดแย่งชิ้นเนื้อไปจากฉินเฟิงได้ ฉินเฟิงกวาดตามองฝูงชน เมื่อเห็นว่าคนเหล่านี้ไม่ได้รู้สึกผิดใดๆ เขาก็อดเย้ยหยันไม่ได้ จริงอยู่ที่ทุกท่านมาที่นี่กว่าสิบวันแล้ว และผมเองก็รู้สึกว่ามันลำบาก แต่พวกคุณทำอะไรบ้าง เกรงว่าระหว่างนั้นเอาแต่มุดหัว ไม่กล้าออกไปไหนไม่ใช่หรือ ฉินเฟิงเปิดโปงความจริง เพราะท้ายที่สุดแล้วแม้คนเหล่านี้จะแข็งแกร่ง บางคนเป็นผู้ใช้วรยุทธ์โบราณขั้นสูง บางคนเป็นยอดนายพล แต่อย่างไรไม่มีทางแข็งแกร่งถึงขั้นต่อกรกับราชันสัตว์ร้ายได้แน่นอน ดังนั้นเมื่อต้องเผชิญกับแรงกดดันกับพวกราชันสัตว์ร้าย คนเหล่านี้ย่อมไม่กล้าลงมือตามอำเภอใจ เรียกสั้นๆว่าไม่ทำหาอะไรนั่นเอง แต่พอถึงเวลายังคิดจะมาแย่งของของคนอื่น
ครับก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ